วันนี้เรามีภารกิจนะคะ จะไปทำระบบน้ำให้กับพี่โบนะคะ อันนี้เราเตรียมอุปกรณ์ก่อน นี้เรารับงานเอ็นนะคะ รับงานเอ็นให้ต้นไม้
ตรงนี้เหรอ อ๋อหัวนี้
อันนี้คือทำ timer ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ต่อน้ำไอ้นี่น้ำเนี่ยฮะมันจะต้องออกมาแบบนี้ ลักษณะมันนะครับส่วนใหญ่ปัญหามันคือว่าตรงเกลียวเนี่ยฮะน้ำมันจะซึมเกลียวเพราะนั้นเราจะต้องพันเทปบริเวณนี้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะขันอะไรเข้าไปนะฮะ ตัวอย่างนะครับ นี้นะครับ อันนี้ตรงนี้นะฮะเราก็จะต่อมันออกท่อ PE นะ
นี่คือท่อ PE นะคะ
คือเหยียบไม่แตกนะครับ ถูกทน
เจาะรูได้ไหม
เจาะรูได้ 20 มิล ตอนนี้เราก็จะเดินแนวท่อหลัก คุณช่วยครับเชิญครับเอานี้นะครับเดินไปทางที่คุณต้องการเลยครับ อ้อมไปเลยครับจะเอา อ้อมต้นมะม่วงหรือจะเอาแนวไหน
เราก็
แนวนี้ใช่ไหมอ้อมกล้วยไปอีกป่ะ
อืม
โอเคอ้อมไปเลยครับ เดินตามแนวที่คุณต้องการเลยครับ โอ้โหเดี๋ยวมือเลย เลย ฮะ คราวนี้ ตัวนี้นะครับอันนี้เราเดินท่อเมน ท่อเมนก็คือท่อหลัก ถ้าไม่ให้เกะกะเราก็ เก็บตะขอบ
ถ้าทำรอบบ้านได้ไหมอ่ะ
รอบได้
พอไหมพอ
เหลือ
มันเบาใช่ไหม
เบา พอเราได้ระยะนะครับเราก็ จะทำการเหยียบท่อนะฮะ โดยทำการแบบนี้ฮะ หมุนนะครับ คลายนะ
นี่ผักที่พี่โบปลูกนะคะ แปลงผักพี่โบน่ารักมาก อันนี้ก็คือการวางท่อเมนนะคะ ท่อหลัก
คือถ้าพื้นที่บริเวณนี้ฉีดอ่ะ180อ่ะ มันก็จะน้ำก็จะพุ่งมาฝั่งนี้ ข้างหลังก็ไม่ได้น้ำ เพราะฉะนั้นถ้าเราสมมติว่าเราจะลดพวกนี้หมดเลยใช่ไหม
ใช่
เราก็จะ เดินท่อมันแนวทางนี้
แล้วหัวมันหมุนไหมอ่ะเอ็ก
ไม่หมุนหรืออยากได้แบบหมุน
นั่นน่ะสิมันจะได้ทั่วทั่ว
อยู่ที่เราอยากได้แบบไหนก็เราก็หาหัวแบบนั้นมาต่อ
ประเด็นคือไม่รู้มันมีหัวแบบไหนบ้าง
อ๋อเนี่ยเดี๋ยวไปดูกัน
<laughs> ต้องรีวิวด้วยนะคะมีหัวแบบไหนบ้าง
เราว่ามันมีหัวที่ให้เราเลือกได้หลายอย่าง
แล้ววันนี้เราไม่ได้มีหัวมาเหรอ
ไม่มีต้องไปซื้อ
เราก็ไปรีวิวที่
อ๋อ
Global เลย
ใช่ แต่เราว่านะ
อันนี้แม่งบิดอยู่ต้องบิด
ไม่จำเป็นต้องเป็นหัวหมุนเพราะว่าแนวเนี้ยเราฉีดเข้าในพื้นที่
อืม
ไม่มีหัวสักหัวเลยใช่ไหม
ยังไม่ได้ซื้อหัว
อ๋อ
ต้องมาดูความต้องการของผู้ใช้งานก่อน
โอเค
เราเดินมาแนวเนี้ยสมมตินะสี่แนวมานี่นะ พับไปก่อน มันจะได้ไม่ขยับ
ไม่อ้อมหลังต้นกล้วยต้นกล้วยปะ
ไม่ต้องอ้อมก็ได้จริงๆเนี่ยถึงแม้หัวมันจะไปอย่างนี้ใช่ไหม
แล้วก็บิดหัวเอา
แต่บริเวณที่มันตรงจุดอ่ะมันก็จะมีหยดอยู่บ้าง
อืม
ไอเนี้ยมันออกนี้ได้พอดีใช่ไหมครับ
อืม
แต่ไอเนี้ยพอเนี้ยสวมเข้าไปเนี่ย
หัวหลวม
มันหลวม
เอาเข็มขัดรัดไม่ได้เหรอ
ก็ได้ขัดรัดเลยก็ได้
อืม ตัวมันใหญ่
ท่อ PE มันอยู่ได้กี่ปีอะเอก
โอ้ยลืมอ่ะ ทนมาก
ทนกับท่อฟ้าใช่ปะ
ทนกับท่อฟ้าอีกท่อฟ้ายังมีแตก ไอ้นี่เหนียวหนึบ15 ปี20 ปีอ่ะลืมไปเลย
อันนี้ก็แน่นแล้วนะคะ
ถ่านไหม 3A
นี่ไงไปหามาให้ แต่อาจารย์เอกไม่แนะนำนะคะอาจารย์เอกแนะนำเรื่องนี้
ใส่ถ่านนะคะ ไม่ใส่ถ่านแล้วเราเขาทำยังไงอ่ะ
มันเป็นลานมันก็จะแบบ
อ่าต้องมานั่งไขเหรอ
ใช่
ขายได้ประมาณ2 ชั่วโมงอะไรเงี้ยก็คือต้องมีเวลามันเดินเปิดลานอย่างเงี้ยแล้วก็ไปทำอย่างอื่นอย่างเงี้ย
โอ้ อืมงั้นเราเอาถ่านดีกว่า มันก็มาตั้งค่าเวลานะคะ
หัวมันไม่ได้นะครับน้ำมันเราเข็มขัดรัดแล้วนะครับ ตรงนี้มันเรียบมันก็เลยทำให้น้ำอ่ะแรงดันที่มันมากนะครับ มันดันออก
เดี๋ยวเราต้องไปซื้ออุปกรณ์เพิ่มเนาะ
เดี๋ยวเราจะซื้อหัวต่อมาปัญหาคือตรงนี้นะครับ ต่อกับตรงนี้นะฮะน้ำมันรั่วออกก็เลยต้องหาตัวแปลงที่สองนะครับเดี๋ยวเราจะต่อ3ทางนะครับเพื่อแยกสายท่อเมนนะครับไปฝั่งทางนู้นนะฮะ เพราะฉะนั้นต้องมี3ทางนะครับ3ทางท่อ PE 20 มิล นะข้อต่อท่อไมโคร PE มีท่อไมโคร PE หัวพ่นนะครับแบบ180 องศา
ไอ้ข้างในแปลงใช้หัวอะไร
ในแปลงเราว่าก็ใช้หัว180 180
อ๋อ180
180 มีแล้ว
แล้วแปลงเล็กอะแปลงเล็กมันเตี้ย
ใช้เดิมได้หมดเลย อยู่ที่เราปรับองศาการฉีด จากประสบการณ์เราว่าใช้ตัวนั้นนะดีถูกด้วยง่ายด้วย
อ่า อืม อืม
แล้วมันก็ติดตั้งง่ายพ่นหมอก
แล้วก็ซื้อหัวพ่นหมอก
หัวพ่นหมอกได้
หัว
หัวพ่นหมอกกับกระถางนี้เหรอ
ใช่
ที่แขวนแขวนนะเนาะ
อ่า
ใช่ใช่
มีหัวแบบ
เรามาซื้ออุปกรณ์เพิ่มเติมนะคะ
นี่
นี่ที่เจาะยังไม่รู้เลยว่ามันมีสองขนาด
ที่เจาะ มี2ไซส์นะครับอันนี้ใช้กับสาย
อืม
PE แบบ3มิล อันนี้ใช้4มิล ขนาดรูที่เจาะ
อ๋อหมายถึงไซส์
อ๋อรู
นี่เห็นไหมฮะ
รู
อ่า
อันนี้คือเนี้ยคือท่อ PE 4 มิล
รูกว้าง
อันนี้3มิล
อ่า
อยู่ที่ว่าเราใช้ตัวไหนเพราะนั้น
ต้องการรูใหญ่รูเล็กว่างั้น
ถ้าประสบการณ์นะ เพราะว่าใช้4มิลดีกว่ามันน้ำจะแรงกว่า อันนี้หัวแบบสปริงเกอร์ มันจะหมุนมินิสปริงเกอร์จะใช้แบบนี้ใน
เออได้ได้
เดินใช้ฟันก็ได้
หมายถึงว่ามันจะหมุนปุ๊บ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 อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
อ๋อดูยังไง180อ๋อมันมีรูฝั่งเดียว
ใช่ ดูฝั่งเดียว
อ๋อ
อันนี้ใช้อยู่โอเค ถูกด้วย
ต้นทางเดียว
หัวพ่นทางเดียว
อืม 180 องศา
180 อ่า
ตัวนี้4มิลเผื่อเราไปต่อท่อไมโครอันนี้อาจจะต่อกับสายดำฝั่งหนึ่งแล้วนี้ต่อท่อไมโครื
อ ม อันนี้คือหัวพ่นหมอก
พ่นหมอกอ๋อเนี่ยเป็นรูแค่นี้อ๋อเป็นรูงี้ป่ะ เล็กๆ เอกเอากี่อัน
อันนี้คือหัวน้ำหยด
ต้อง ต้องดูให้ใช้กับ4 มิลได้อีกเหมือนกันใช่ป่ะ
ท่อ PE แบบเล็กกว่าเมื่อเช้า
อันนี้ท่อ PE แบบ 4 มิล เอานี้เลยดีกว่าเกิดขึ้นไปต่ออะไรยาวๆ
อันนี้
ตัวกรองเอาไว้สำหรับพ่นหมอกนะคะไม่งั้นมันจะตัน
ใช่ ตัวกรองก็คือตัวนี้พอออกจาก timer ออกมา
อ๋อต้องกรองตั้งแต่ก๊อกเลยงั้นเวลาต่อก็ต้องทิ่มหัวลงอย่างนี้เหรออย่างนี้เหรอ
อย่างนี้ นี่เป็นอย่างนี้
อ่า
หรืออันนี้ถ้าเผื่อเราจะอยากต่อสายให้มันยาวขึ้นสมมตินะ สายเราตัดแล้วเราก็ใช้ตัวนี้สายกับ
สายกับสาย
อ๋อ
สาย ใช้ตัวนี้
ตัดภาพ
20 มิลเห็นไหมเขาจะบอก 20 มิล
อืม
อันนี้สายกับสายตรงกับตรง
อืม
จะใช้ไหมหรือจะเอาไปเผื่อ
เอาไปเผื่อหน่อยก็ได้เนาะ
เอาไปเผื่อเผื่อดีกว่า
หลังจากกลับมาจาก Global นะคะ เราก็เอาอุปกรณ์ที่เราซื้อมานะคะ มาต่อเพิ่มเติมได้เลยค่ะ
กันแดดก็จะไปให้เขาทำเหมือนกัน
ศึกษา
ตั้งโปรแกรมนี้แยกได้อีกคอนเทนต์หนึ่งเลยเนาะ
ออฟก่อนนะโอเคอันนี้คือนี่คือเวลาวันนี้วันอาทิตย์ ตอน 6:02 น.
อือฮึ
นะต่อมาเราก็กดโปรแกรม
โปรแกรม
อันนี้คือโปรแกรมที่1
อือฮึเราไปโปรแกรมที่สองกดตัว
โปรแกรมที่1 โปรแกรมที่ 1คือ15 36 7 นาที
อือฮะ
แล้วก็ทุกวันเลย
อือฮะ
จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
อือฮะ
อันนี้ถ้าเราจะเปลี่ยนโปรแกรมที่2เรากดนี่ซึบ นี่อันนี้เป็นโปรแกรมที่3โปรแกรมที่3ไม่ได้เซต
ขึ้นลงอือฮะ อืมอืมเอาโปรแกรมที่สองพออ่า
โปรแกรมที่ 2โปรแกรมที่ 2เราจะเอาตอนพอกระพริบตัวนี้ไหม
กดเซต
เซต มันก็มากระพริบตัวนี้
แล้วก็ ไม่เห็นกระพริบละ
กระพริบแล้วรอแป๊บนึงแล้วก็เอากองกี่โมง
7 โมงเช้า
7 โมงเช้า7เลยเหรอ
อ่ะ8อ่ะ
8 8เลยนะ
<laughs>
เซต แล้วกระพริบมานาที เอา8พอดีนะเซต
อ่ะเอา8:30ก็ได้
ไม่ได้ละเลยไปละ
<laughs> อ่ะโอเค
8ละเอากี่นาที
เอาเหมือนกันก็ได้
7 นาทีนะ
7 นาที
1 4 5 6 7
แล้วก็กดเซต
เซต แล้วคราวนี้มันก็จะมาเป็น เซตเรียบร้อยโปรแกรมที่ 2ก็มอนิเตอร์มันหนึ่ง
โอเค ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า
ว่ามันทำงานตามที่เรา อันนี้เปิดทิ้งไว้นะอย่าปิดนะเพราะถ้าปิดน้ำไม่ออก
อ่า อ่า อันนี้คือเปิดสุดเลยใช่ป่ะ
เปิดสุดเลย
โอเค
เคเบิล
จริงๆเนี่ยเขาจะมีที่ขายที่แบบเป็นเก็บที่เก็บปลายสายใช่ไหมแต่วิธีที่ง่ายสุดนะ นี่สั้นไป นี่คือการเก็บปลายสายที่ดีมาก เนี่ยแค่นี้ น้ำก็จะไม่มาละ
อืม
จบ เพื่อกันรูดนะครับ บางทีมันอาจจะรูดนะฮะเราก็กันเหนียวนะฮะ แล้วก็สอดเข้าไปอย่างนี้ครับ แล้วเราก็ สอดไปนะฮะ คราวนี้ มันจะอยู่อย่างเงี้ยชั่วนิดนิรันดร์นะครับ โอเค เสร็จ
โย
นะมันมีปัญหาท่อหักด้านนี้ใช่ไหมฮะ งั้นเราจะออกตั้งแต่ตรงนี้เลย เสียบนี้เลยฮะ
อืม
แล้วก็ดันครับ ต้องใช้แรงหนึ่งนะฮะ
อันนี้เราต่อเป็นแบบ three way นะคะ แล้วก็ ลากไปด้านนี้
เอาเข้าไปเลยเหรอ โอเคได้
จะได้เป็นตัวแบบ
ที่การนี่ตัวนี้ ออกก่อน
เอาออกครั้งแรกพอ ใช่ไหม
นะตัวนี้นะจริงๆเนี่ยถ้าเราไม่ใช้เราควรจะสวมเก็บไว้เพราะมันมีคมให้มันคม
กันอะไรอ่ะอ๋อคมอ
อ๋
นะแบบนี้นะ
ืม
อ
สวมเบาๆแล้วก็ตัวนี้นะฮะ คือพอเวลาเจาะปุ๊บเนี่ยจะมีตัวดันออก
อืม กดไว้ด้วยปะหรือยังไง
สมมติว่าอย่างนี้นะ อย่างนี้นะ ทะลุละ
อ่า
ไอ้ทองทองนี้คือหมายความว่าถ้าเราทำไปสักพักเนี่ยไอ้ตัวที่เราตัดไปเนี่ย มันจะคาอยู่ในรูนี้
อ๋อก็เอาดันดันทิ้ง
แล้วไอ้ตัวนี้ดันเพื่อดันทิ้งแค่นั้นเอง
อ๋อมีหน้าที่ดันทิ้ง
อ๋อ
ในที่ดันทิ้งอันนี้เราก็ได้รูละ
ก็คือใช้แรงเรานั่นแหละใช่ไหม่
ใช อ่ะคราวนี้ไปเราจะไปต่อของจริงกันดีกว่า
งานใช้แรงเหมือนกันนะเนี่ย
เอาตรงไหนเอ่ย
ทำ three way นะคะ
รูปนี้ก็ได้โอเคอ่ะ
หรือว่า แล้วอันนี้มาเก็บ
เดี๋ยวค่อยเก็บจะพึ่ง
อ๋อเหรออ๋อรีบ <laughs> เป็นผู้จัดการเลย
เมื่อเราวิ่งแนวนี้นะครับ นะเราก็ตัดเลย จริงแรงดันมันดันไม่ดันแรงมากหรอก
ไหนขอลองดันมั่งได้ไหมอะอยากรู้ว่าแรงผู้หญิงได้ไหมอืมยากเหมือนกันเนาะ
อ่ะเอาเลย
อืมใช้แรงหน่อย
แต่ก็ได้ ต้องเอาให้สุดแค่ไหนหรอถึงตรงนี้เลยเหรอ
ๆ ได้เพราะว่าเท่ากับอันนี้ไง
อ้าวไปไหน
ใช่ไหมเออ
เนาะ เออ อย่างนี้ได้ไหม
เนาะได้ได้
สมมติ
อันนี้นะคะเราก็จะลากไป ที่สวนผักของเรา
เก็บได้เหรอ
ข้อมือ
มันจะพันกันแล้วแบบปวดกระโหลกเลย
มัดเก็บก่อนนะคะ
นะเก็บปลาย สำหรับ1 อันนะฮะ
สปริงเกิล
เราใช้อันนี้เลยใช้หัวต่อตรงเลย เจาะสายหลักเลยก็คือเอาอันนี้เข้าไป1อัน แล้วก็ให้มันหมุนอยู่ข้างใน1อัน2อัน 1 อัน1อัน
ยังไงนะไม่เข้าใจ ต่อ
เรา
ต่ออันนี้เราเดิน
เจาะเลย
หรือเอาอันนี้เข้าไปในซองอะเหรอ
ไม่ เจาะอันนี้แล้วก็เอานี้เสียบ แล้วก็วิ่งเข้านู่น1อัน
วิ่งด้วยสายไอ้เล็ก
ใส่เล็กๆนี่ก็เข้านู่น1อัน
อ๋อ
ส่วนอันนู้นก็เจาะข้างกันแล้วไปนี้ให้ออกจากท่อหลักเลย
ๆอ่า
ไม่จำเป็นต้องไป3ทางเพราะว่า
อ่า อ๋อตอนแรกคือ X จะสามทางแล้วค่อยต่ออันเล็กแล้วค่อยแยกไปอีกต่ออันเล็กโอเค
ใช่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 แล้วก็ไม่จำเป็นต้อง3ทางโอเค เอาที่เจาะมาครับ เจาะตรงกลาง
เจาะตรงกลางดึงใช้ง่ายกว่าเออจริงๆ
มีเทคนิคอีก
ทุกอย่างมันมีรายละเอียดเนาะ
ใช่
อันนี้คือเจ็บมาแล้วไง
ถ้าเราไปงมเองเราก็จะช้า
มันจะพันไง
จริง อันนี้คือโค้ชเอ็กนะคะ
เจ็บมาแล้วฮะ
ทำไมอ่ะทำไมถึงเจ็บอ่ะ
ใช้พลังจักรยาน
มันพันกัน
อ๋อ
เวลาดึงออกมาดึงอย่างนี้นะครับ เหมือนทิชชู่ครับ นะ
มันจะได้ไม่พันกัน
ใช่ครับ
เดี๋ยวนะ
นี่นะครับ นี่ก็ยากนะครับ แรงผู้หญิงจะยากนะฮะ ดันเข้าไปครับ ให้มันอยู่ลักษณะนี้ แล้วเราก็ กะความยาวนะครับ ว่าจะเอาความยาวขนาดไหนนะฮะ ครับ สมมุตินะฮะ เราจะเอาจากนี่ไปนะครับ ถึงกลางนู้นนะฮะ ก็โดยประมาณนะครับ สมมติเอาแค่นี้ เราก็ตัดนะครับ ขออนุญาตเปิดมุ้งชั่วคราวก่อนนะครับ
เปิดได้เลยจ้า
เปิดเลยครับ
ข้าวออกเลยจ้า
เดี๋ยวค่อยเอาแมลงเข้าไปขังไว้ใหม่
เอ็กหนีบตรงกลางไว้ก่อนมันจะเปิดง่ายกว่าตรงกลางแบบนั้นแล้วเวลาเปิด
อ๋อเหรอ
มันจะง่าย
อืม
เตรียมไม้อันนี้นะฮะ ไปปักไว้ตรงกลาง แปลงนะครับ ประมาณนี้นะฮะ แล้วเราก็จะ เอาสายตัวนี้นะฮะ สายตัวนี้นะครับ ต่อไปแล้วนะครับ ปักลงไป
เฮ้ยปักได้เลยเหรอ
ปักได้เลยครับ
โหเจ๋ง
เป็นข้อต่ออะไรเงี้ย
แล้วอันนี้ก็จะวิ่งเข้าไปนี่ฮะ วิ่งเข้าไปหาตัวนี้นะฮะ
อืม
ก็โดยประมาณก็ประมาณนี้นะฮะ เราก็จะตัดนะครับ หั่นให้มันพอดีนะครับ งั้นน้ำก็จะเลีกมา นี่เราก็จะต่อกับหัวนี้เห็นไหมครับ นี่หัวต่อนี้ อันนี้ก็จะอย่างที่บอกครับ จะยากสำหรับผู้หญิงนิดนึง ต้องใช้แรงดัน เห็นไหมขนาดผมดันมันยังถอยมาเลย เนี่ย
ไอ้ท่อนี้มันดีตรงที่มันยืดหยุ่นนะเนาะ
มีเส้นเล็กจะอยากใช้
ต้องใช้แรงหญิงอีกแล้วพี่ดูสิ
ขนาดเล็กมันยังดูยากเลยเนาะ
อืม
นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาตั้งไว้อย่างนี้นะฮะ
โอ้น่ารักอะ
แบบนี้นะครับ คราวนี้เรานะครับ จะให้มันอยู่กับที่ใช่ไหมครับ ง่ายมากเลยฮะ ขอเทปพันสายไฟ
ชิ
ง่ายที่สุดนะฮะ
คือมันทนน้ำด้วยใช่ไหม
ทน แล้วก็ฟิกมันไป
เออดี
ถ้าเป็นพี่เอกก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เราไปลอง
น้ำมาแล้วทุกคน
นี่ลมนี่ลม
เอาอีกไหม
โอ้โห
ว้าว
แรงไป
อะไรไปหรอ
ลองอีก ลองอีก
ฮะ
โอ้ไม่ธรรมดาจริงๆตัวเล็ก
ดูพี่เอ็กซ์ก่อนดี ออกมา
หมุนแล้วทุกคนเออกำลังน่ารักเลย
แล้วอย่างนี้ก็คือเราต้องฟิกวาล์วว่าวาล์วจะต้องเปิดได้แค่นี้ใช่ป่ะ
อันเนี้ยดูละมันเป็นปัญหาละ
เออ
หัวเนี้ยเป็นปัญหากับเรา
เดี๋ยวเราลองแบบอื่นนะคะ เพราะว่านี้มันกระจายเต็มบ้านเลย
นี่คืออะไร
อันนี้เราลองแบบหมอกนะคะ
นี่เลยใช่ไหม เปิดน้ำสุดเลย
อุ้ยน่ารัก
แต่ว่ามันจะ fix อยู่ที่ที่เดียวป่ะ
แต่มันก็ได้
อ่ะปิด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 
อะไรเบนระเบิด
อันนี้ลองสปริงเกอร์แบบติดตะเกียบ
พนักงานเปิดน้ำ
โอ้
ได้นี่ได้
เออ
ตอนนี้เรื่องท่อเนี่ยเราจะไม่ขยับละ สมมตินะเราวางท่อแบบนี้เลยนะสมมตินะ เราจะเอาตรงนี้เป็นหลักนะ แล้วเราจะ fix ตรงนี้ นะเราก็เจาะไป เจาะแบบนี้เลย แล้วก็กดหัวนี้ลงไป นี่แบบนี้แค่นี้เอง นี่หัวที่หนึ่งนะสมมตินะ หัวที่หนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเราจะเอาหัวที่สองตรงนี้พวกนี้ถ้ามันเงี้ยพวกนี้อาจจะใช้หยดช่วยแต่เนี้ยคือจะพุ่งรถแถวนู้น
อืม
เราจะลด
แล้วเดี๋ยวค่อยต่อ PE เล็กๆใช่ไหม
นี่เรากดไปง่ายอย่างนี้ เนี่ย
ไม่เห็นเข้าเลยอ่ะ
บีบตรงนี้นิดนึงให้มันโป่งนิดนึงจะได้ต้าน ก็ลองกดลงไป
หน้านี้ใช่ไหม
ใช่หน้าตรงนู้น ปึ๊บ
อืม
ได้ไหมโอเค
ไหนดู
พนักงานเปิด
อืม
ดีงามมาก
เลิศนะ
เนี้ยถูกและดีเราว่า
อืม
จะลองทำเองนะคะ
อืมได้ละ
เว้ย เก่งมากนี่ค่ะ เย้ ต่อไปจะเป็นการนำน้ำไปรดด้านนอกนะคะ
อ่าคัตเตอร์ยังใช้ไม่เป็น
ระวังมือนะจับให้มันมั่น
ใจเย็นๆ
พอ มันทะลุชั้น protective layer ไปได้
ให้เวลาหญิงแก่นิดนึงอาทำหล่นหลายแข่งเท้าหลาย
three
อะไรเหรอ
ทีแล้ว
way
เออทำไมอันนี้ต่อง่ายอ่ะ
เราเก่งแล้วไง
นี่
ท่อมันจะได้ออกไป
โอเค
ก็ต่อท่อ PE อันใหญ่นะคะ ออกไปนอกบ้านนะ เพื่อไปรดนอกบ้าน
ตอกล้อสีเหลือง
ได้ยัง
พอแล้ว
โอเค
อันนี้ต่อมารดข้างนอกนะคะ
นี่ต้นสร้อยฟ้า เปิดเต็มมาเลยก็ได้ ยุง ยุงกัดเป็นมดเลย
ยังไม่ออก มาแล้ว
เนี่ยโอเคไหม หรือถ้ามันแบบว่ามันพุ่งแบบไกลออกมาใช่ไหมเราก็กดมันขึ้นไป
อืม
ปรับง่าย เยี่ยม
เยี่ยมมาก
ประเสริฐ
เยี่ยมมาก
เราปรับได้นิดนิดหน่อยหน่อยแอดจัส
ได้ได้
ต้องมารดน้ำ
สุดยอดไปเลย
เรียกอะ
เป็นภาพแรงดีเว้ย
ก็ต้องพอๆกับอันนั้นนะเนาะแต่อันเนี้ยมันจะ เตี้ยไปหรือเปล่า
ไม่เตี้ยมันจะอันนี้ไม่ต้องเฉสิอันนี้เรา
มันจะได้
เฉทางไหน
ชึบ
ต้องตัดไปเลย
ว่าไง
เรากะระยะได้ปุ๊บเราตัดเลย
เหรอ
อ่ะโอเค พอมีไกลปุ๊บก็ดีนั่งง่ายขึ้น
ตอนนี้ต้องมานั่งหันให้เท่ากันอีกแบบก็ดูเท่ากันแล้วนะ
180นี่สารพัดประโยชน์
ไม่รู้จะซื้ออะไรก็ซื้ออันนี้ไปก่อน
ถูกด้วย
เออ
เดี๋ยวให้พี่เอกใส่ มันเหมือน
อันนี้เราจะได้ต้นหอมกลับบ้านนะ
จริงๆไม่ต้องล้างเลยเนี่ย
อืม
จะเป็นหัวหอมแล้วเนี่ย
เนี่ย แค่นี้แหละพี่พอละ
การที่เราได้ทดลองการปฏิบัติงานวันนี้นะครับปัญหาที่เราพบกันวันนี้นะฮะก็คือว่า
ได้เอาไปให้พี่ ได้
แรงดันน้ำมันไม่พอสำหรับหัวเดียวทั้งบ้านนะครับ
ได้เอาอีกไหม
เราก็คงจะต้องปรับเรื่องจุดการให้น้ำนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับ
สัมภาษณ์ความรู้สึกของนักเรียนหน่อยค่ะ
ค่ะได้ concept แล้วก็พอจะแยกประเภทออกบ้างแหละ <laughs> เดี๋ยวค่อยไปปรึกษาอาจารย์ต่อค่ะ
อืม
รู้วิธีการปิดหัวแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะรู้วิธีการ
ครับผมวิธีการปิดง่ายๆนะครับ เพราะว่าไอ้หัวนั้นน่ะมัน100ตัว เราไม่น่าใช้หมดอยู่แล้ว เพราะหัวมันเยอะมากหัวแดง โอเคอาจารย์ก็คงจะต้องกลับไป
ดูแลสวนต่อ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ ถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้ค่ะ